สนับสนุนโดย บริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
สวัสดีค่ะ พบกับนินิดาวันอัศวทวีโชคใน Eyes on China ค่ะ大家好，这里是 TNN24 和新华社共同推出的放眼中国จับตาแดนมังกรในวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปดูการเต้นนะคะ ที่ได้รับการบันทึกว่าเป็นการเต้นที่เร็วที่สุดในโลกค่ะ การเต้นครั้งนี้นะคะ จะจัดขึ้นที่ไหนเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ การเต้นนี้นะคะจัดแสดงขึ้นในกรุงปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้โดยกลุ่มนักเต้นชาวตุรกีค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงประกอบดนตรีแนวอิสลาม ด้วยการผสมผสานของการเต้นสมัยใหม่และบัลเล่ต์ที่นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงท่วงท่าอันสวยงามและจังหวะอันเร้าใจแล้วนะคะ การแสดงในครั้งนี้ยังได้รับการบันทึกจาก Guinness World Record ว่าเป็นการเต้นที่เร็วที่สุดในโลก ด้วยสถิติความเร็วถึง 241 สเต็ปต่อนาทีค่ะ การเต้นในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะมีความสวยงามแล้วยังสามารถสร้างสถิติในระดับโลกได้อีกด้วยนะคะ โดยคณะนักเต้นชาวตุรกีนี้ได้รับการก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2542 โดยขณะนี้นะคะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 120 คนค่ะ และหลังจากที่เราไปดูการเต้นสวยๆกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะนิจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการร้องเพลงกันบ้างค่ะ ไม่นานมานี้นะคะ กลุ่มนักร้องนักดนตรีชาวจีนและอเมริกาเหนือ ได้จัดแสดงคอนเสิร์ตที่ผสมผสานดนตรีแบบดั้งเดิมและโอเปร่าเข้าไว้ด้วยกัน โดยมีการนำเสนอบทเพลงดังของจีนหลายเพลง อาทิเทียนลู่และ The White Hair Girl โดยได้จัดแสดงขึ้นที่ศูนย์จัดแสดงศิลปะในแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาค่ะ สิ่งที่น่าสนใจของคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ ก็คือการที่นักร้องชาวต่างชาติ สามารถขับร้องบทเพลงดังของจีนได้อย่างน่าทึ่ง ซึ่งสามารถสร้างสีสันให้กับการแสดงในครั้งนี้ได้มากทีเดียวค่ะ การแสดงในครั้งนี้นะคะ สามารถทำให้เราเห็นว่าบทเพลงอันเป็นเอกลักษณ์ของจีนนะคะ มีอิทธิพลไปทั่วโลกเลยล่ะค่ะ และปิดท้ายกันวันนี้นะคะ ด้วยเรื่องแปลกในจีนค่ะ ที่ไม่นานมานี้ได้มีหญิงสาวชาวจีนตั้งครรภ์ที่บริเวณตับค่ะ ไม่นานมานี้นะคะ มีหญิงชาวจีนวัย 31 ปีคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในมณฑลหูหนานทางตอนกลางของประเทศจีน ได้ตั้งท้องที่บริเวณตับค่ะ ซึ่งแพทย์นะคะได้ตรวจพบหลังจากที่หญิงคนนี้ปวดท้องแล้วเดินทางมาตรวจที่โรงพยาบาล จนเอ็กซเรย์พบว่าเธอนั้นตั้งครรภ์ในตับ ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากค่ะ จนท้ายที่สุดนะคะ แพทย์ต้องตัดสินใจนำทารกในครรภ์ออก เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับหญิงสาวคนนี้ค่ะ ทางแพทย์เองนะคะก็ได้บอกว่าเคสการตั้งครรภ์ในตับแบบนี้นะคะเกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนักค่ะโดยในช่วง 60 ปีที่ผ่านมานะคะมีการแจ้งว่าเกิดเคสแบบนี้ขึ้นเพียง 22 เคสเท่านั้นค่ะ แล้วกลับมาพบกับนิดนิดาวันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ Crystal Design Center ค่ะ每周一到周五同一时间，敬请收看 TNN24 和新华社共同推出的《放眼中国》。今天到此结束，谢谢观看。แล้วกลับมาจับตาทุกเรื่องราวแดนมังกรได้ใหม่ใน Eyes on China นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ